แปดเหตุการณ์ ลางสังหรณ์บอกเหตุที่จะบอกว่าคุณจะถูกหวยร่ำรวยมีโชคใหญ่ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแปดเหตุการณ์แปดลางสังหรณ์นะครับที่เป็นลางบอกเหตุว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็เล่าสืบต่อกันมานะครับว่าแปดเหตุการณ์เนี้ย เมื่อเจอเนี่ย คือตอนแรกก็หัวเสียหัวร้อนนะครับแต่ก็มีหลายคนที่เจอเหตุการณ์นี้แล้วมีโชคลาภนะครับก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ไปฟังกันนะครับเริ่มจากข้อแรกนะครับข้อแรกคือเกิด อุบัติเหตุรถเฉี่ยวอะไรพวกนี้ก่อนหวยจะออกนะครับหรือใกล้วันหวยออกนะครับอันนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับเชื่อกันว่าเมื่อประสบเคราะห์ร้ายแล้วเนี่ยเคราะห์ดีหรือสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับเหมือนที่เขาบอกชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนอะไรแบบนี้หลายคนเนี่ยก็ อาจโชคดีนะครับมีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวบ้างนะครับหรือบางคนเนี่ย ถูกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยรับไปเลยแบบเก้าสิบล้านนะครับกรณีก็คือขับรถเฉี่ยวคู่กรณีเนี่ยขณะที่รอประกันเนี่ยก็มีคนขายหวยผ่านมาพอดีก็เลยซื้อหวยไปนะครับสิบห้าคู่จริงๆเขาก็หวังแค่ถูกเลขท้ายสักนิดหน่อยก็พอฟาดเคราะห์แล้วนะครับแต่ที่ไหนได้การฟาดเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยก็คือการที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีไปเลยนะครับเรื่องแบบนี้มันก็มีนะครับหรืออย่างบางคนเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์รถเฉี่ยวเนี่ยแล้วไปซื้อหวยอะไรแบบเนี้ย ด้วยเลขรถตัวเองหรือเลขรถคู่กรณีเนี่ยแล้วแล้วแต่คนนะครับ คือไปซื้อแล้วถูกรางวัลเลขท้ายอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับคือเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะครับก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่าก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเป็นคนที่ดวงเฮงหรือมีโชคจากอุบัติเหตุเล็กน้อยโดยแบบบังเอิญนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่วัยรุ่นจากจังหวัดชัยนาทคนหนึ่งนะครับรับโชคใหญ่จากหวยโดยการเล่นเลขซ้ำๆนะครับจากทะเบียนรถตัวเองวันหนึ่งเขาก็ได้ไปเตะฟุตบอลนะครับแล้วลูกฟุตบอลเนี่ยก็ กระเด็น ชนเข้ากับรถของตัวเองเลยครับทำให้สัญญาณการขโมยเนี่ยดังนะครับตอนแรกเขาก็ไม่คิดอะไรนะครับแต่พอขับรถกลับบ้านเปิดวิทยุฟังเนี่ยก็ตกใจนะครับเพราะว่าเขาถูกหวยรางวัลใหญ่ถึงห้าสิบสองล้านบาทนะครับก็เป็นเศรษฐีกันไปเลยนะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นเหมือน เรื่องบังเอิญนะครับแต่ มันก็น่าคิดนะครับคือมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุบางอย่างมานะครับ ข้อที่สามนะครับผู้สูงวัยให้โชคนะครับจากหวยสุดท้ายเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นสาวชาวพิษณุโลกนะครับที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะครับจากเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งนะครับยื่นขายลอตเตอรี่ให้กับเธอซึ่งเป็นใบสุดท้ายในแผงนะครับและด้วยความสงสารก็คือเป็นคนช่วยซื้อพูดกันง่ายๆนะครับเธอก็เลยซื้อหวยใบสุดท้ายนี้นะครับด้วยจำนวน จำนวนเงินที่มันมากกว่าราคาปกตินะครับซึ่งหวยใบสุดท้ายเนี่ยก็ ทำให้เขาถูกลอตเตอรี่ไปเลยนะครับอันนี้มีจริงนะครับเรื่องการช่วยซื้อเนี่ยแต่การช่วยซื้อโดยส่วนใหญ่ ที่เจอกับคนใกล้ตัวเลยนะครับมักจะถูกประมาณสองเลขท้าย สองสาม ตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่บางคนที่ถูกรางวัลใหญ่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับข้อที่สี่ครับก็คืองูเลื้อยตัดหน้ารถนะครับความเชื่อเนี่ยว่ากันว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มากับโชคมากับลาภนะครับเวลาที่มีงูเข้าบ้านเนี่ยหลายคนนะครับหลายบ้านเนี่ยโดยเฉพาะแบบ ต่างจังหวัดหรือที่ชุมชนต่างๆเนี่ยคือถ้ารู้ว่างูเข้าบ้านใครเนี่ยก็มักจะเอาไปตีความว่าเป็นเลขเด็ดนะครับอันนี้อันนี้มีอยู่จริงนะครับตอนแรกก็ไม่เชื่อนะครับจนกระทั่งได้ไปชุมชนก็เริ่มเชื่อนะครับหรือกรณีอย่าง ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยก็คือมีชายคนหนึ่งนะครับตั้งใจขับรถไปดูที่ดินอ่าแต่บังเอิญก็คือเจองูเลื้อยตัดหน้ารถนะครับเขาก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็อธิษฐานให้ตัวเองมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็คำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลนะครับเขาก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งงูเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของ โชคลาภนะครับ ข้อที่ห้านะครับฝันว่าเหยียบโลงศพอ่าอันนี้เนี่ยหลายคนกลัวนะครับแต่หลายคนก็คิดว่าเป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับโชคลาภและกรณีนี้เนี่ยเกิดกับครูสาวจากที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ถูกหวยรางวัลพิเศษสามสิบสี่ล้านบาทโดยที่เขาเล่าให้ฟังกันมาว่าเมื่อคืนก่อนวันหวยออกเนี่ยฝันว่าตัวเองอ่ะได้เหยียบโลงศพนะครับซึ่งเขาเล่าว่าฝันแบบนี้ทีไรเนี่ยโชคดีตลอดเรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับความเชื่อด้านโชคลาภที่เกิดขึ้นกับเขาโดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ดวงใครดวงมันนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีแต่ว่าก็มีบางคนที่โชคดีเหมือนกันนะครับข้อที่หกนะครับอันนี้เจอบ่อยเจอบ่อยในการดูดวงใครที่ดูลายมือเป็นเนี่ยจะเจอบ่อยนะครับจุดสีแดงนะครับใต้นิ้วนางนะครับข้อนี้ดูเหมือนพิลึกนะครับ ว่ากันว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยต้องลองสังเกตมือตัวเองบ่อยๆนะแล้ว ถ้าเห็นจุดสีแดงอมชมพูนะครับไม่ใช่แดงแป๊ดหรือว่าแดงแบบน่ากลัวนะครับคือแดงอมชมพูอ่ะมันเหมือนแดงละเลื่อละเลื่อใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับที่เนินใต้นิ้วนางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะครับซึ่งมันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับยิ่งถ้าไม่มีเส้นลายมือตัดขวางนะแล้วเห็นจุดสีแดงชัดเจนเนี่ยโอกาสได้โชคลาภเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นศาสตร์ของลายมือนะครับซึ่งเกิดขึ้นบ่อยนะครับเคสนี้มีบันทึกเยอะมากนะครับตั้งแต่รางวัล เลขท้ายสองตัวไปจนถึงรางวัลใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นศาสตร์ของเรื่องหัตถศาสตร์นะครับอันนี้ของจริงนะครับซึ่งคนที่ถูกเนี่ยมันจะเป็น จุดสีแดงนะครับอมชมพูซื้อคือดูดีอ่ะใช้คำนี้นะครับไม่ใช่แดงแป๊ดจนแบบน่ากลัวหรือน่าตกใจอย่างนี้ไม่ใช่นะครับถ้าอย่างนี้ต้องพบแพทย์นะครับแต่ว่าไอ้จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับคือมันดูดีมากๆนะครับมันดูแบบดูแล้วสบายตาอ่านั่นแหละนะครับ ข้อที่เจ็ดครับคือผึ้งมาทำรังนะครับว่ากันว่าบ้านไหนที่มีผึ้งมาทำรังเนี่ย ผู้ที่อยู่อาศัยบ้านนั้นเนี่ยก็จะโชคดีนะครับมีความสำเร็จในเรื่องเงินทองหลั่งไหลเข้าบ้านไม่หยุดหย่อนนะครับซึ่งปกติเนี่ยนิสัยของผึ้งเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่รักสงบนะครับไม่ค่อยพบเห็นตามบ้านเรือนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบ้านไหนผึ้งทำรังที่บ้านเนี่ยแสดงว่า คุณกำลังจะมีโชคนะครับซึ่งมีหลายคนที่มีโชคจากตรงนี้จริงๆนะครับแต่หลังจาก ที่มีโชคเนี่ยก็อย่าลืมเรียกคนไปนี่ด้วยนะเรียกคนมาจับไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นผึ้งนี่ บินในนี่แน่นอนนะครับ บิน ต่อยคุณแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็ คือบางครั้งเนี่ยการที่ผึ้งมาทำรังเนี่ยบางท้องที่บางท้องถิ่นเนี่ยไปมุงบ้านนั้นนะครับไปหาเลขเด็ดกันอันนี้เรื่องจริงนะครับหลายคนอาจไม่เคยเจอแต่ว่าผมก็ตกใจนะครับว่ามันมีอย่างนี้จริงๆนะเสร็จแล้วก็มาเรียกคนจับไปนั่นแหละนะครับได้เลขก็เรียกคนจับไปนะครับสุดท้ายครับข้อแปดนะครับตาขวากระตุก เป็นความเชื่อโบราณนะครับเกี่ยวกับอาการตาขวากระตุกเนี่ยเล็กน้อยแบบบริเวณที่หางคิ้วนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกว่ารำคาญนะครับคาดว่าจะมีโชคลาภนะครับหล่นทับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับซึ่งถ้าคุณกำลังรอความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับเพราะว่าอาจจะขัดลาภกับสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรให้คุณรอคอยก็คือจัดได้เลยนะครับเป็น สิ่งดีๆที่พบเจอได้โดยคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับใครเคยเจออะไรบ้างก็ลองมาเล่าไว้นะครับเผื่อจะเป็นกรณีศึกษาต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ